เอาเลยอยู่กับผม LLER Gamer สวัสดีทุกท่านนะครับที่ผมจากหายไปนานนะครับ ทุกทุกท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมหายไปไหนเพราะว่าทุกวันนี้ผมคิดอะไรไม่ออกว่าจะลงอะไรดี แต่ผมก็ดันได้มาเจอเกมนี้ใน YouTube แล้วผมก็ลองเอามาเล่นดู แล้วผมนั้นก็ได้คิดว่าผมจะเอามาลงใน
เลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆ ฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้ จะเป็นเกมที่ห้าของ Last Winter นะเกมนี้ ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร ไม่รู้ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมันนะ
ไอ้เหี้ย ไป
เอาละ
สวัสดีอยู่กับผมนะครับ LLER Gamer เดี๋ยวเข้าเกมก่อนดีกว่า
จะไปได้ยัง ถ้าไม่ไปก็ฟังวนไปแบบนี้นะ
ผมลองเล่นแล้วนะครับ เกมนี้เกมฮิตอะไรก็ไม่รู้
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้
เราเข้าไปเลยก็ได้ดีกว่า New Game ผมไม่มีอะไรนะ ผมไม่มีเออผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กผมก็เลยเอามาเล่นในโทรศัพท์มันเลย และวินเดอร์ภูมิใจเสนอ ไป ฉันงงมาก เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาที ยี่สิบห้านาทีณบ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง หืมนี่พ่อกับไปตั้งยังไม่นอนอีกหรือแล้วเนี่ย เออทำไมพวกมึงไม่นอนกูอยากรู้กูเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเนี่ย ใช่ป่าวะ เออใช่ห้องน้ำ โทขี้เกือบจะพิเศษ นั่นแหละ อาบน้ำที่ก่อขึ้นจากปูน อืม ส่องกระจกไหมส่องดีครับ <laughs> ไอ้สัตว์ มาเรามาดูกันเขามีอะไรมั่ง ไอเทม ไม่มี skill equip ชื่อสาวมีสถานะเป็นคนสวย เออ ดีหอย ไป แม่งไม่สมกับหน้าตาเลย หอยหลอดเลย แล้วเอ้ย ไป สำรวจก่อน เออเออเอ้ย อย่างวะ โต๊ะทำงานพ่อคุณ เตียงนอนพ่อคุณ <laughs> ตู้เสื้อผ้าพ่อคุณไง รูปครอบครัว แหมเป็นคนไทยพ่อไม่ชอบรูปนี้เพราะว่าเหมือนจะเป็นลางบอกเหตุแต่พ่อพ่อแม่เสีย พ่อก็เอามันไปใส่กรอบรูปอะฮะ โทรศัพท์พ่อคุณไอ้สัส ไป โอ้กูทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ไปนอนได้แล้วดูทีวีอยู่นั่นแหละสมัยนี้เขาดูโทรศัพท์กันแล้ว ไม่พี่ต้องดูนี่ก่อนในโทรทัศน์อ่ะมันประ ประกาศอะไรไม่รู้ ฮะ ทีวี โปรดทราบขณะนี้เกิดเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้มีคนแจ้งว่าโดนผีหลอกเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามขอให้เอ่อขอให้ท่านใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีและ อย่าออกไปไหนในเวลาตอนนี้ขอขอบคุณนี่มึงดูเฮียเฮ้ยดูอะไรเนี่ยรายการผีเหรอ มีแต่ตัวหนังสือฉายให้ดูเนี่ยไอ้ตั้งแกควรจะไปนอนได้แล้ว ใช่ที่ไหนล่ะนี่มันข่าวด่วนเลยนะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยพ่อไม่รอกูเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร หญิงสาวโดนผีหลอกไม่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและครอบครัวหลังจากนั้นผ่านไปสามชั่วโมงก็มีแมวมาจากไหนไม่รู้มันแอบเข้ามาเพื่อจะหาของแดก กูเป็นแมวเหรอเนี่ย ใช้ลูกศรในการเดิน Z Space Bar Enter เพื่อสำรวจ หืม อืม เราวิ่งเร็วได้แสดงว่า เสร็จแล้วเราเป็นแมวแน่นอน นี่ ไปละเป้าหมายของเราคือตู้เย็น อะไรดำๆกูเรียกปลาทู แมวกินปลาทูแล้วไป อุ้ย ทั่วโลกบ้านทำจากแก้วแตกเหรอ เฮ้ยใครโทรมาน่ะ รับสาย พ่อพ่ออยู่ไหนช่วยหนูด้วยโทรหาตำรวจแล้วแต่ก็มีแต่เสียงแปลกๆดังออกมา ดังมันดังประมาณเนี้ย มันเหมือนไปไม่รู้ ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม แมว บ้าเอ้ยอะไรเนี่ยพ่อแกล้งเป็นแมวเหรอไม่ตลกนะพ่อหรือว่านี่เป็นผีอะไรเนี่ย แมวแมว อะไรเนี่ยนุชลบผีอยู่แถวป่าข้างบ้านนะพ่อโอ้ยแค่นี้แหละ อย่างของมึงเนี่ย ไหนเราก็สำรวจเสร็จแล้ว เฮ้ยเสียงดังออกมาจากข้างนอกหน้าบ้านเหรอ ใครวะ ผีเปล่าไอ้หอย อย่างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ ใครวะใครวะ ลามี่ มึงบ้ามาขำใส่แมว อย่างของมึงเนี่ย ไม่สำรวจก่อน รถกระบะที่แมวขับไม่ได้ถึงแม้จะมีคนก็ไม่ให้ขับไอ้สัส เราจะไปไหนกันดี แล้วว่าเราสำรวจเมืองนี้ก่อนดีกว่า เออเสียงดังเกินไปลดเสียงก่อน โอเคประมาณนี้แหละ อู่ซ่อมสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณเข้าไปอีกทางเข้าใจไหมทางนี้มันรถมันขวางอยู่ครับพี่อ้าว อะไรอ่ะกูจะเข้าไปทางนั้นในหอยหลอด อูเชียงกง อย่างวะ แล้วว่าหาตำรวจแถวนี้ดีกว่า เอ้ยเอ้ยติดติดไอ้ห่า ยางรถยนต์ ยางรถยนต์ มีอะไร ฮะ ยังวะ ฮะ อะไรวะ นิสซาน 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 เราออกไปจากที่นี่เลยดีกว่า ไปเจ้าแมวหน่อย ไปได้เร็ว เพิ่มเสียงดีกว่า อะไรเมื่อกี้ก็ลดเสียงไปแล้วเพิ่มเสียงไปเลย ไม่รู้จะเป็นอะไรไปแล้วเปล่า ไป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  อะไรวะ ไปให้มาเวน ไปเหยียบเก้าอี้เฮ้ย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 แมว ฉันไม่เคยเห็นแมวมาก่อนเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเอาเป็นเอเลี่ยนเฮ้ย เอ้ย สัตว์เอ้ย ไป ทำไม เฮ้ยไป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 อุ้ยอุ้ยเหี้ยเกือบไม่รอด ไปไปครับหนีไม่หนีหนี มันไม่ตามมาแล้วมั้ง ไปเลยไป เราจะเข้าไปตรงนี้กันนะครับพี่น้อง ไปดิมันคืออะไรวะอะไรเขียวๆมีกุญแจตกอยู่เก็บ คุณได้กุญแจสถานีอนามัย เย้ ไป ฉันว่าเข้าไปในนี้ก่อนไหม โอ้ ใครเนี่ยตายหาแล้ว อ่า ถามหน่อย ฉันตายแล้วแก แล้วมีปัญหาอะไรไหมอ่ะ อยากจะยุ่งเฉยๆ นี่ปลา ปลา ไป ไปข้างนอกก่อน ตุ๊ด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 ปลาท่องโก แล้วเราเห็นปลาท่องโก ฉันว่าเราไปเลยกันดีกว่า ไป วี เราสำรวจตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาสำรวจตรงนี้กันนะครับพี่น้อง ไป จะไปสำรวจตรงนั้นก่อนดีกว่า ตรงนี้อะไรวะ ป่าชายแดน มีอะไรมาก เราแค่มาสำรวจ อ่า รางวัลอนามัยดีเด่น <laughs> ไอ้สัส กูว่าสภาพข้างบนน่าจะไม่ดีเด่น รูปด็อกเตอร์ ติ๊ก ฮะ ไอ้ยาต้นไม้ อย่างวะ ไอ้ยาต้นไม้ ทั้งยาเต็มไปด้วยถุงมือยาง ถุงมือยางเปื้อนเลือดอ่ะนะ อะไรวะ โครงกระดูก คิดเลยอยู่สหาย คิดว่ากูจะเล่นมุกผีโครงกระดูกในห้องวิทยา วิทย์ วิทย์อย่างนั้นเหรอ กูไม่เล่น อ่า ไอ้หานี่ แต่ว่า เราไม่เปิดมั่ว เรา นาฬิกาสี่ ตีสี่หกสิบหก และไม่มีท่าทีว่ามันจะเดินต่อ สงสัยผีมาแล้วแม่งหยุดเลย ว่าแต่สถานีอนามัยตรงนี้ใช่ไหม ประตูล็อกกุญแจอีกแล้ว คุณใช้กุญแจสถานีไป เราไปไหนดี เฮ้ย ยังวะ เตียง คน ไข้ ครับ พี่ รู้ยัง เออ กูรู้แล้ว เสียงคนไข้ แล้วมันจะให้มันมาทำไมวะเนี่ย คุณได้รับระเบิดเถิดเทิง ไป เราจะไปตรงไหนดี พัดลมระบายอากาศให้คุณสบาย สบาย เอ้ย ให้คุณหายใจได้ดี และมีอากาศถ่ายเท ดีจริงๆ ดีจริงๆเลยนะ อันนี้เป็นยี่ห้อ ยาเมเต้ เขาใช้กันทั้งบ้านทั้งเมือง รุ่นนี้คุณรู้ยัง ใช่ผมกวนตีนคุณเฉยๆ ขอโทษแล้วกัน ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแน่ โดนกูเล่นแน่ แล้วมาทำอะไร เครื่องถ่ายเอกสารธรรมดา ไปไหนดี ทำอะไร ฉันวางของเปล่าๆ โต๊ะเปล่าๆ โต๊ะเปล่าๆ แต่เราจะทำอะไรดีนอกจากออกไปข้างนอกก่อน เฮ้ย เรายังไม่ได้สำรวจตรงนั้นเลย กูอยากรู้จริงมันคืออะไร ไหนๆก็มี auto save ละ อ้า แมวเหรอ แมวหรอกเหรอ บ้าเอ้ย เอ้า ไอ้หอย หนีกูไปซะละ เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ทั้งยาที่มีแต่กระดาษไม่น่าสนใจหรอก ห่วย แต่กูมาทำอะไรนี่ ตู้เก็บเอกสาร อ่า รายงานคนไข้นายลามี่ นายลามี่ได้เข้ารักษารักษาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เขา เขาอ้างว่าเขาเห็นผี แต่ แต่เขา แต่เราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะพยายามอธิบายว่ามีปัญหาทางสายตาอะไรแบบนั้น แต่พอตรวจดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาทางสมองเสียมากกว่า และนี่ และที่ น่าสนใจคือช่วงนี้ผ่าน ผ่านมานี้เขาได้ชวนผู้คนไปดูผีกับเขามากมาย และผู้คนก็ได้บ้าจี้และไปดูผีกับเขานั่นเอง ต่างๆ เอ่อ ต่างก็อ้างว่าได้เห็นผีจริงๆ และเกิดประสาทหลอนตามกันไป ในหลายพื้นที่และผู้คนที่อ้างว่าตัวเองเห็นผีต่างก็แห่มาโรงพยาบาลนี้แทนที่จะไปโรงพยาบาลจิตเวชเสีย เสียมากกว่า ทางเราจึงขอยกเลิก ผู้ป่วยได้รับ ผู้ป่วยคนไหนก็ตามที่อ้างว่ารัก ว่ามารักษาเพราะเห็นผี เพราะเรา จะทำการแบนพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งเดือนใน รายชื่อผู้ป่วย เฮ้ยอย่าออกไปนะ ผีมันอยู่ข้างนอก เฮ้ยไอ้มานี่ มึงใครเนี่ย ลามี่นายเป็นคนบ้านายไม่สามารถเข้ามาหาฉันได้เนาะแกจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเจ้าแมว แมว ฮะแกแกว่าไงนะแกบ้าหรือเปล่าฮะพูดภาษาคนสิวะแกโดนละไอ้ห่านี่บ้าเลย ผีมันดักอยู่ข้างล่างข้างข้างนอกตอนนี้อย่าเพิ่งไป ที่ฉันห้ามแกไว้เพราะเรื่องนี้แหละเชื่อฉัน กูไม่เชื่อไอ้บ้า ไอ้แมวโง่ฉันบอกแล้ว <laughs> สัตว์เอ้ย เออเนี่ยกูยังมี autosave เว้ย อ่ะ ลืมไป autosave แม่งเล่นทุกทีเลย
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆฉัน
กูลืมไป autosave auto save แม่งเล่นกู สงสัยกูต้องไปเล่นใหม่ แป๊บ เดี๋ยวมา โอเคเนื่องจากผมได้เล่นมาเมื่อกี้นี้ผมจะเชื่อบักลามี่เลยก็ได้ ใช่ไหมพี่น้อง เฮ้ย นั่นสันมันจะอ่านซับตลอด อีลามี่มึงบ้าแล้ว ไม่น่าเลยมึงบ้า เนี่ยแกเชื่อฉันกันเลย ฉันคุยกับแมวรู้เรื่องด้วยแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยฉันว่าแล้วมันคือเรื่องจริงที่ฉันมีพลังจิตประสาทหลอน คิดว่าอย่าควรหลบอยู่ในนี้ก่อนสักพักดีกว่าฉันเชื่อเออเชื่อฉันเวลาผ่านไป ฉันว่าผีมันไปแล้วนะเพราะว่าพวกเรารู้ทันทุกมุกมันมัน เลยคงคงจะไปแล้วเพราะมุกของของมันไม่ได้ผลแต่แต่ระวังให้ไว้ไว้ก็ดีเพราะตอนนี้ผีมันออกมาหลอกหลอกคนเต็มไปหมดเลย ไปก่อนไปก่อนนะปวดขี้ เอาไอ้สัตว์มึงจะทิ้งกูไปกูตามมึงไปนี่ บักลาแม่ เอากูตามลามี่ไปก็ได้วะ ไหนว่าไปไหนวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านกูบ้านกูสัตว์บ้านกูไม่ใช่บ้านมึงเฮ้ยไอ้ลามี่ ไอ้สัตว์เอ้ย บ้านกูมึงมาขี่บ้านกูได้ไงเนี่ย เอ้ยบักลามี่ เฮ้ยตามมาทำไมเนี่ย แกอยาก อยากกินขี้หรือฉันไม่เข้าใจแกจริงๆรู้ไหมว่าฉัน ว่าว่าแต่ฉันว่าจะขับรถออกหนีออกไปแล้วนะแต่แต่เสียอย่างเดียวสตาร์ทไม่ติดถ้าแกว่างก็ไปอู่ซ่อมแล้วเอาน้ำมันไดเกียวมามาเข้าใจไหม แล้วแล้วฉันจะพาแกหนีออกหนีไปด้วย ไปสิเดี๋ยวขี้ยันหน้าเลยนี่อาจเป็นทางรอดทางเดียวของเรานะเออเก็บหาไอ้มันขู่แมววันนี้บ้า ไม่น่าหมอบอกว่า ไปเราไปเลยดีกว่า อันไหนบักลามี่ก็มาขี้บ้านเราเลย แมวน้อยไป เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะเป็น เก็บฉากจบ อะไรวะ พ้นน้ำมันไดเกียว เย่ ใครวะนะ หัวตั้ง ไอหัวตั้ง แค่แมวเองหรือเนี่ย นึกว่าโดนผีหลอกไปไกลนายแมวโง่เดี๋ยวผีมันก็รู้ว่าฉันอยู่นี่ แจกนิ้วแม่งเลยเฮ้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 เป็นไงเลยเสือดเอาฟักอยู่ไปเสือด เฮ้ยแมวทำงั้นได้ยังไงหรือว่าแกไม่ใช่แมวแมวผี อ่าเนี่ยแมงวิ่งหน้าตั้งไปเลยหอย บักลาเม่กูได้น้ำมันไดเกียวมาแล้ว บักลาเม่ บักลาเม่มันอยู่ไหนลามี่ บักลาเม่กูมาหาแล้ว เฮ้ยมึงยังขี้อยู่หรือมะเนี่ย บักลาเม่ดีมากเจ้าแมวเราจะไปจากที่นี่กันรอแป๊บ เวลาต่อมา เอาละไปกันละ ไป ดูดูรถมัน และ และแมวกับลามี่ได้หนีออกไปได้สำเร็จแต่ว่าชะตากรรมของคนที่นี่ก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดไหม หรือว่าไม่ อย่างไร ไป ฉากจบสองทับสี่
ฉันหก
โอเคจบกันแค่นี้แล้วนะยี่สิบนาทีที่อัดมาทั้งหมดนี้
ฉัน
เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นการ
เกมนี้
อะไรนะเป็นเป็นการ
เกมที่ห้า
เก็บ เก็บฉากจบ
ของ Last Winter
นะฮะ